ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสำนักนิยาย เนื่องจากทางสำนักไม่ได้เปิดการสร้างรายได้เพราะกลัวสำนักปลิวจึงอยากขอแรงสนับสนุนจากศิษย์ที่มีจิตศรัทธาและต้องช่วยเหลือสำนักเงินที่ได้รับทางสำนักจะนำไปปลดล็อกนิยายตอนใหม่จึงเรียนมาเพื่อทราบ ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดหน้าอดสูจิ้งจอกพันหน้าค่อนข้างตรงไปตรงมาหลังจากที่ได้ยินที่อู่เฉินพูดนางก็หันไปหาจางหยูและพูดขึ้นมาว่าเจ้าสำนักนี่มันไม่ยุติธรรม นางอยู่ในเขตมืดมานานจึงอยากได้ยาขั้นที่สองจนน้ำลายแทบหกสำหรับนางแล้วแม้ว่าฤทธิ์ของยาขั้นที่สองจะด้อยกว่ายาขั้นที่สามแต่ก็ยังพอมีส่วนช่วยนางได้อยู่บ้าง จิ้งจอกพันหน้ามองไปที่อู่โม่และคนอื่นๆก่อนจะพูดอย่างไม่พอใจทำไมพวกเขาถึงได้รางวัลแต่พวกเราถึงไม่ได้ เมื่อเห็นสีหน้าที่หงุดหงิดของจิ้งจอกพันหน้าโม่หลินหมิงและคนอื่นๆต่างก็พากันกลัวจนตัวสั่นไม่กล้าที่จะพูดอะไรออกมา เซียวเหยียนเซียวซินเอ๋อและเติ้งชิวฉานพากันตาเป็นประกายขึ้นมาพวกเขาต่างก็พอใจกับท่าทีของจิ้งจอกพันหน้าและแอบมองไปที่จางหยูด้วยท่าทางน่าสงสารพวกเขาไม่กล้าพูดตรงๆแบบจิ้งจอกพันหน้าดังนั้นจึงแสดงท่าทางน่าสงสารและใส่ซื่อออกมาแทนโดยหวังว่าวิธีนี้จะทำให้จางหยูเปลี่ยนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรมาก่อนย่อมได้เปรียบพวกเจ้ามาช้าเองดังนั้นจึงเป็นธรรมดาที่จะไม่ได้รับรางวัลจางหยูเลิกคิ้วและยักไหล่แบบจนใจหากขาให้รางวัลกับพวกเจ้ามันก็ไม่ยุติธรรมกับพวกอู่โม่ยิ่งกว่านะสิ จิ้งจอกพันหน้าขมวดคิ้วแม้ว่าคำพูดของจางหยูจะฟังดูมีเหตุผลแต่นางก็ไม่คิดยอมแพ้เมื่อเห็นว่าจิ้งจอกพันหน้ายังอยากจะพูดค้านออกมาอีกจางหยูก็หุบยิ้มและพูดขึ้นมาด้วยสีหน้าจริงจังคุณแม่ในเมื่อเจ้าเข้าร่วมสำนักดังเฉียงก็ควรจะทำตามกฎของสำนักอย่าใช้กฎของเผ่าจิ้งจอกที่นี่ เมื่อเห็นสายตาที่เย็นชาของจางหยูจิ้งจอกพันหน้าก็ใจสั่นขึ้นมานางเม้มปากแน่นแล้วไม่กล่าวอะไรออกมาอีก ถึงกับทำให้จิ้งจอกพันหน้าลดธงเงียบเสียงกลองได้เซียวเหยียนเซียวซินเอ๋อและเติ้งชิวฉานก็คงไม่ต้องพูดถึงแม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกผิดหวังนิดๆแต่ก็ต้องทำใจยอมรับความจริงข้อนี้ อูโม่มานี่เจ้านำรางวัลไปแจกให้คนอื่นไปจางหยูโบกมือเรียกอูโม่และส่งถุงผ้าเก่าๆให้ถุงผ้านี้อัดแน่นไปด้วยยาขั้นที่สองแม้ว่าใน ระหว่างทำการทดสอบที่เขตมืดจางหยูจะทานเล่นไปไม่น้อยแต่ทว่าก็ยังเหลือยามากอยู่ดีอูโม่ก้าวเท้าออกมาด้วยความตื่นเต้นเขารับถุงผ้ามาจากนั้นก็แจกจ่ายยาให้กับหลินหมิงและคนอื่นๆสุดท้ายอู่โม่จึงหยิบเอายาว่อส่วนสามเม็ดยาปราณวันที่ยี่สิบสามเม็ดและยาฟื้นฟูขั้นที่ยี่สิบสามเม็ดให้กับตัวเองก่อนจะคืนถุงผ้าให้กับจางหยูคนที่ได้รับรางวัลไปต่างก็ตื่นเต้นดีใจใบหน้าของพวกเขาปกคลุมไปด้วยยินดีพวกเซียวเหยียนต่างมองดูคนอื่นๆด้วยความอิจฉา จางหยูเห็นท่าทางหดหูของเซียวเหยียนและคนอื่นๆก็ยิ้มออกมาไม่ได้พวกเจ้านี่หน้าในเมื่อเข้าสำนักดังเฉียงมาแล้วก็ต้องเปิดหูเปิดตาตนเองให้กว้างยาขั้นที่สองนับเป็นอะไรได้ในอนาคตพวกเจ้าจะรู้เองว่าในสำนักไม่ได้มีแค่ยาขั้นที่สองจะยาขั้นที่สามสิบสี่หรือยาที่ระดับสูงกว่านั้นปรากฏขึ้นมาในฐานะศิษย์สำนักดังเฉียงแล้วเจ้าอย่ามาโมเสียดายยาขั้นที่สองเลย พูดจบจางหยูก็ไม่ได้สนใจเซียวเหยียนและคนอื่นๆจะฟังเข้าใจหรือไม่เขาได้โบกมือขึ้นเอาละการทดสอบก็จบลงแล้วถึงเวลากลับกันได้แล้ว นายท่านแล้วข้าล่ะเซียวจ้านเทียนมองไปที่จางหยูอย่างระมัดระวังเจ้าแน่นอนว่าเจ้าก็กลับไปที่ตระกูลเซียวของเจ้าสิหรือเจ้าจะตามข้ากลับไปที่สำนักดังเฉียง จางหนูไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ออกมาดีเมื่อได้ยินคำถามนี้จากนั้นเขาก็ไม่สนใจคนอื่นๆและมุ่งหน้าไปยังเขตนอกหลังจากนั้นจิ้งจอกพันหน้าโอเสินเฟิงเฉินและคนอื่นๆก็รีบตามจางหยะไปทันทีพวกเขาต่างมุ่งหน้าไปยังเขตนอก จากนั้นสักพักก็เหลือแค่เซียวเหยียนเซียวนีเอ๋อและเซียวจ้านเทียนอยู่ที่นั่น ท่านลุงเซียวเหยียนเงียบไปสักพักก่อนจะพูดกับเซียวจ้านเทียนว่าข้าคงต้องรบกวนท่านลุงฝากไปบอกท่านพ่อว่าข้าสามารถแก้ปัญหาเรื่องการบ่มเพาะได้แล้วและจะอยู่บ่มเพาะพลังที่สำนักดังเฉียงสักระยะเกรงว่าในช่วงเวลาสั้นๆนี้คงไม่สามารถกลับไปที่บ้านได้รอจนข้าบ่มเพาะได้สำเร็จข้าจะรีบกลับไปให้เร็วที่สุด อัญญประกาศคู่เซียวซินเอ๋อที่ยืนอยู่ข้างๆเซียวเหยียนก็มองไปที่เซียวบ้านเทียนที่ยืนอยู่ตรงหน้า เซียวจ้านเทียนสูดลมหายใจเข้าลึกๆและมองไปที่เซียวเหยียนด้วยสีหน้าที่ซับซ้อนหลังจากนั้นเขาก็พยักหน้าสบายใจได้ข้าจะบอกพ่อเจ้าเอง ถ้างั้นท่านลุงข้าคงต้องขอตัวลาไปก่อนเซียวเหยียนประสานมือทำความเคารพจากนั้นก็หันหลังเตรียมที่จะเดินจากไป เดี๋ยวก่อนทันใดนั้นเชียวบ้านเทียนก็ตะโกนขึ้นมาท่านลุงมีอะไรเซียวเหยียนมองเซียวบ้านเทียนอย่างสงสัยเซียวจ้านเทียนลังเลเล็กน้อยสุดท้ายก็ส่ายหน้าก่อนจะกล่าวเสียงกระซิบว่าเซียวเหยียนสำนักดังเฉียงและเจ้าสำนักจางดูก็รู้ว่าไม่ธรรมดาการที่เจ้าสามารถเข้าสำนักทั้งเฉียงได้ถือว่าเป็นโชคลาภครั้งใหญ่ข้าหวังว่าเจ้าจะรักษาโอกาสอันหายากนี้ไว้ให้ดีและอย่าทำให้เจ้าสำนักต้องผิดหวังการที่ตระกูลเซียวจะกอบกู้ชื่อเสียงได้หรือไม่นั้นมันขึ้นอยู่กับเจ้าแล้ว เขาสามารถจินตนาการออกเลยว่าการที่เซียวเหยียนเข้าร่วมสำนักดังเฉียงก็เหมือนกับมังกรที่โผทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าอนาคตของเขานั้นได้ขีดจำกัด คนที่เคยเป็นขยะในสายตาของเขาบัดนี้ได้กลายเป็นกุญแจสำคัญที่จะกอบกู้ตระกูลเซียวจากนี้ไปฐานะของเซียวเหยียนในตระกูลเดียวจะเพิ่มขึ้นจนถึงจุดที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้แม้แต่พ่อของเซียวเหยียนเองก็จะได้รับความสนใจมากกว่าเดิมเพราะเซียวเหยียนเขาทะเลาะกับพ่อเซียวเหยียนมาตลอดชีวิตแต่สุดท้ายมันกลับกลายเป็นความว่างเปล่า หนึ่งคนบรรลุเป็นเซียนไก่สุนัขก็พลอยขึ้นสวรรค์เขาไม่ได้พ่ายแพ้ให้กับพ่อของเซียวเหยียนแต่แพ้ให้กับเซียวเหยียนมันคือการต่อสู้ที่ไม่มีวันชนะ ต่อให้ท่านไม่พูดข้าก็เข้าใจเซียวเหยียนยิ้มจางๆออกมาหากไม่มีอะไรแล้วงั้นขาขอตัวก่อน รอก่อนเซียวจ้านเทียนตะโกนขึ้นมาอีกโครงเซียวเหยียนหยุดและมองไปที่เซียวจ้านเทียนอย่างเงียบๆเซียวจ้านเทียนนิ่งเงียบอยู่นานก่อนจะก้มหัวลงแล้วถอนหายใจยาวเซียวเหยียนข้าขอโทษและขอบคุณเจ้าด้วยคำพูดสั้นๆเหล่านี้ราวกับใช้พลังทั้งหมดที่มีเพื่อกล่าวมันออกมาถ้าหากเซียวเหยียนไม่ได้เห็นด้วยตาของตัวเองเขาก็คงไม่อยากจะเชื่อว่าท่านลุงที่หยิ่งผยองและไม่เห็นหัวใครกลับยอมก้มหัวขอโทษและขอบคุณเขา เซียวเหยียนตะลึงอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยิ้มออกมาฮ่าฮ่าพวกเราต่างเป็นคนตระกูลเซียวไม่ใช่เหรอ ประโยคนี้เผยให้เห็นถึงความใจกว้างและความสง่างามของเขาได้อย่างชัดเจนเมื่อเห็นรอยยิ้มของเซียวเหยียนเซียวจ้านเทียนก็นิ่งไปเล็กน้อยก่อนจะค่อยๆยิ้มออกมา ใช่พวกเราต่างก็เป็นคนตระกูลเดี่ยวตอนแรกเขาคิดว่าเซียวเหยียนคงยกความผิดที่เขาเคยทำไว้กับอีกฝ่ายมาพูดจากนั้นก็ค่อยยกโทษให้แต่เซียวเหยียนไม่ได้ทำเช่นนั้นเขาไม่แม้แต่จะพูดถึงอดีตด้วยซ้ำไม่รู้ว่าทำไมการที่เซียวเหยียนยกโทษให้เขาง่ายๆในใจของเซียวจ้านเทียนถึงได้รู้สึกละอายใจยิ่งนัก เขาเป็นลุงแต่จิตใจกลับกว้างขวางได้ไม่เท่าหลานชายช่างน่าขายหน้านัก เอาล่ะท่านลุงข้าคงพูดคุยกับท่านต่อไม่ได้แล้วหากเรายังคงพูดคุยกันต่อเกรงว่าข้าคงตามคนอื่นไม่ทันเซียวเหยียนมองไปที่จางหยูและคนอื่นๆที่เดินนำไปก่อนแล้วประสานมือลาก่อนท่านลุง อัญญประกาศคู่เซียวซินเอ๋อเองก็ประสานมือกล่าวลาลาก่อนท่านลุงเซียว อัญญประกาศคู่หลังจากที่บอกลาเซียวจ้านเทียนเซียวเหยียนและเซียวซินเอ๋อก็รีบไล่ตามจางหยูและคนอื่นๆไปทันที หลังจากที่มองส่งสองคนนั้นจนลับตาเซียวจ้านเทียนก็ยืนอยู่ที่เดิมนานพอสมควรจนกระทั่งได้ยินเสียงคำรามของสัตว์อสูรลอยออกมาจากเขตมืดจึงได้สติขึ้นมาจากนั้นเขาก็ถอนหายใจออกมาโชคดีจริงๆอะชิบบอหายแล้วไง อัญญประกาศคู่เมื่อนึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้เซียวจ้านเทียนก็ส่ายหน้าแล้วยิ้มออกมาอย่างขมขื่นเขาหมุนตัวแล้วเดินไปทางเขตนอกอย่างช้าช้าเงาร่างของเขาดูโดดเดี่ยวเป็นอย่างมากทั้งโดดเดี่ยวและเศร้าหมอง เขาอยากจะอยู่ที่เมืองทะเลทรายต่อเพื่อหาโอกาสทำให้จางอยู่พอใจไม่แน่ว่าเขาอาจจะ โชคดีได้เข้าร่วมสำนักดังเฉียงก็ได้เขาไม่หวังเป็นอาจารย์หรือศิษย์ของสำนักแค่เป็นคนเฝ้าประตูเขาก็พอใจแล้วแต่ทว่าเขาก็จำต้องจากไปอยู่ดีเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในเขตมืดจำเป็นต้องมีคนส่งข่าวไปบอกเป็นป่าตายไปแล้วเฉินยี่ตายโจยี่ตาย คนมากมายได้ตายไปในเขตมืดแห่งนี้และแต่ละคนก็มาจากตระกูลใหญ่ของเมืองตงโจวนอกจากนี้สถานะของพวกเขาก็ยังสำคัญมากจนไม่อาจจะละเลยได้ เซียวจ้านเทียนคิดภาพออกว่าในไม่ช้าเมืองตงโจวคงต้องสั่นสะเทือนไปทั้งเมืองแน่ในฐานะคนเดียวที่รอดชีวิตเขากลัวว่าเขาคงไม่รอดถึงวันต่อไปแน่ ตอนที่เซียวจ้านเทียนรีบกลับไปที่เมืองตงโจวคนจากสำนักดังเฉียงก็ได้เดินไปตามถนนเส้นเล็กเพื่อมุ่งหน้ากลับไปที่เมืองทะเลทรายทีแรกจางหยูก็คิดว่าทุกคนคงจะแยกย้ายกันไปหมดแล้วแต่เมื่อเขาก้าวเท้าออกมาจากถนนเส้นเล็กก็สะดุ้งตกใจกันแทบแย่เพราะว่าลานกว้างตรงปากทางถนนเต็มไปด้วยฝูงชนนับไม่ถ้วนราวกับมดจนทำให้คนของสำนักดังเฉียงแทบจะกลืนหายไปในหมู่ฝูงชน นี่มันเกิดอะไรขึ้นจางหอยุขมวดคิ้วและมองไปรอบๆไม่นานเขาก็เห็นคนที่โดดเด่นที่สุดในหมู่ฝูงชน ชินเหลียนเจ้าเมืองทะเลทรายซุนจ้งเหยียนเจ้าสำนักอัคคีส่งเจ้าสำนักอินทรีทองว่านเสี่ยวซงเจ้าสำนักดาบศักดิ์สิทธิ์ผู้ฝึกยุทธขอบเขตชวนขั้นที่เก้าทั้งสี่จากขุมอำนาจใหญ่ของเมืองทะเลทราย แต่ที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นก็คือสภาพของพวกเขาทั้งสี่คนดูอนาถมากเสื้อผ้าของพวกเขาขาดหลุดลุ่ยใบหน้าก็บวมเป่งเต็มไปด้วยบาดแผลมากมาย ไม่รอให้จางอยู่ได้เปิดพูดฉันเหลียนก็รีบก้าวออกมาและพูดด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมว่าต้องขอโทษจริงๆเจ้าสำนักจาง หือเมื่อได้ยินฉันเหลียนพูดโพล่งออกมาแบบนี้จางอยู่ก็รู้สึกมึนงงขึ้นมาเขาเกือบจะยกมือขึ้นมาเกาหัวแล้วและที่ทำให้จางอยู่ตกใจไปกว่านั้นก็คือหลังจากที่ฉินเหลียนมาขอโทษเขาซุนจิ้งเหยียนส่งและว่านเสี่ยวซงก็มาขอโทษเขาด้วยสีหน้าหนักใจขอโทษด้วยเจ้าสำนักจาง ศิษย์ที่ตามหลังจางหมาก็พากันสับสนกับฉันเหลียนก้มหน้าลงเล็กน้อยและพูดขึ้นว่าเจ้าสำนักจางเราได้ยินเรื่องของท่านมาดังนั้นตอนที่เรากลับไปที่เมืองพวกเราก็ตามหาตัวหลินไหหยาและลัวเยลซานเพื่อไม่ให้พวกเขาท่าทีของคนเหล่านี้ หนีไปแต่ใครจะไปรู้ว่าหลินไหหยานั้นเจ้าเล่ห์ยิ่งนักเมื่อได้ยินข่าวเขาก็หนีไปทันทีทิ้งไว้แต่เพียงตัวเยลซานดังนั้นพวกเราจึงจับตัวเขาไว้แต่มันไม่ง่ายเลยพวกเราต่างก็สู้กันสุดฤทธิ์จนได้รับบาดเจ็บกันไปตามๆกันแต่ในที่สุดพวกเราก็จับกุมเขาได้ เจ้าสำนักจางพวกเราขอโทษด้วยเราพยายามที่สุดแล้วแม้ว่าพวกเราจะเสี่ยงชีวิตตัวเองจนบาดเจ็บหนักแต่ก็จับกุมได้แค่ตัวเยลซานส่วนหลินไหหยานั้นกลับลอยนวลไปได้ ขอโทษด้วยที่เราไม่อาจจะจับตัวหลินไห่ หอยามาได้ สีหน้าของฉันเหลียนดูรู้สึกผิดหากดูจากเสื้อผ้าที่ฉีกขาดและผมเผ้าที่รุงรังแล้ว คงไม่มีอะไรดูน่าอดสูไปกว่านี้แล้วหากชีวิตเป็นดังละคร นี่ก็เป็นการแสดงทั้งหมดและทักษะการแสดงของพวกฉินเหลียน ก็จัดได้ว่าเป็นระดับจักรพรรดิเจ้าเงินเห็นได้ชัดว่าพวกเขาแย่งเอาความดีความชอบของผู้อื่นมาเป็นของตัวเอง แต่กลับมาพูดขอโทษนั่นนี่และที่สำคัญการแสดงของพวกเขาก็สมจริงมาก ประหนึ่งว่าพวกเขารู้สึกผิดจริงๆ มุมปากของจางอยู่กระตุกเล็กน้อยในใจเหมือนมีม้าศึกนับหมื่นโลดแล่นอยู่ข้างใน ขนาดสี่ต่อหนึ่งก็ยังเสี่ยงชีวิตแทบแย่ แถมแต่ละคนก็บาดเจ็บหนักมา จางอยู่มองไปที่ฉันเหลียนและอยากจะถามว่าพวกเจ้าสี่คนอยู่ขอบเขตชวนขั้นที่เก้าเท่าเขาจริงหรือเปล่าทำไมถึงได้กระจอกกว่าพวกเขาแบบนี้ล่ะ ลดธงเงียบเสียงกลองอุปมาว่ายุติการโต้แย้งวิพากษ์วิจารณ์หรือโจมตีได้